ปูเป้ เกศรินทร์ เปิดใจหลังถูกเทียบรุ่นพี่ เรียกว่าทำเอาเดือดกลางอินสตาแกรมทันทีสำหรับสาวปูเป้ เกศรินทร์ นางเอกละครบ่วงวิมาลา ที่กำลังออนแอร์อยู่ทางช่อง 7 ในขณะนี้ ที่ไม่วายโดนดราม่าต่างๆมากมายทำเอานางเอกอย่างปูเป้ถึงกับเสียน้ำตาซึมเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดหนุ่มมิกและสาวปูเป้ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการฮัลโหลซุปตาทางช่อง 7 กดหมายเลข 35 ที่มีนีโน่ เมทินี แอร์ ภัณฑิลา และดีเจนุ้ยเป็นพิธีกรดำเนินในรายการ ซึ่งปูเป้บอกว่ารู้ตัวว่าไม่ใช่นางเอกที่สวยคนดังคนรักมากมาย แต่ก็มีความตั้งใจใส่ใจพยายามพัฒนาปรับปรุงในทุกๆคอมเมนต์ที่คอยว่าละครเรื่องนี้กว่าจะถ่ายจบต้องผ่านอะไรมาบ้างแต่อยู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แรงเรื่องการแสดงไม่พัฒนาบูลลี่ไม่สวยเป็นนางเอกได้ยังไงไม่เหมาะสมกับพระเอกมิกทองระยะพร้อมกับคอมเมนต์ผู้จัดการกับช่องดันกดดันจริงล่าสุดทางด้านปูเป้ เกศรินทร์ได้ออกมาตอบกลับชาวเน็ตรายนี้ทันทีว่าแบบนี้แรงไปนะคะหนูขอโทษนะคะขณะที่ทางด้านหนิงปณิตาผู้จัดละครก็ได้เข้าคอมเมนต์ให้กำลังใจโดยระบุว่าไม่ต้องเสียใจลูกนี่แหละคือโลกโซเชียลที่ชอบว่าใครก็เพื่อความสะใจของตัวเองทั้งที่เขายังไม่รู้จักทุกมุมอย่าได้ใส่ใจเลือกใส่ใจเฉพาะในคอมเมนต์คำตำหนิเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาของตัวเองก็พอซึ่งจะตัดสินตั้งแต่ละครยังไม่จบเลยและการที่คิดว่าจะพิมพ์ว่าใครคำพูดบางคำของคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่หารู้ไหมว่าบางคำอาจไปโดนจุดอ่อนของเขาคุณจะเป็นผู้ร้ายในการทำร้ายคนได้เลยนะและถ้าคนคนนั้นไม่ได้สตรองมากพอมันจะเกิดอะไรขึ้น